มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าอนงค์เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้สยองขวัญ เข้าฉายตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับนำแสดงโดยโบเมลดา รับบทเป็นอนงค์ จีสุธิรัตน์รับบทเป็นโจ ไทม์ไทยแพลงศิลป์รับบทเป็นก้อง แจ็คเฉลิมพล รับบทเป็นทองก้อน ฝน ทัชยา รับบทเป็นทองหยิบ และนพวง แก้วประเสริฐ รับบทเป็นลุงป้อม ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ผมจะไปทำการรีวิวภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อน ถ้าใครไม่อยากฟังตอนนี้ก็สามารถกดข้ามไปยังท้ายคลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าความรู้สึกของผมในการดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ตรงกับทุกคนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมให้คะแนนไว้อยู่ที่ 7 เต็ม 10 นะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงข้อดีของภาพยนตร์กันก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากของเรื่องนี้นะครับกลับไม่ใช่ฉากผีหรือฉากโรแมนติกระหว่างพระเอกกับผีนางเอกนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบเนี่ยกลับเป็นฉากดราม่าในตอนท้ายเรื่อง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักระหว่างผีกับคนมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ หลายๆคนคงจะรู้จุดจบอยู่แล้ว แต่ว่าการที่พอมันถึงฉากที่ว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าฉากนี้มันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆ เมื่อคนกับผีเนี่ยเกิดรักกันขึ้นมาจริงๆ โดยที่ฝ่ายที่อินมากกว่าก็คือฝ่ายที่เป็นคนนั่นเองนะครับ ตัวของพระเอกอย่างโจเนี่ยเขาเกิดมาตกหลุมรักอนงค์ที่เป็นผีที่เฝ้าบ้านหลังนี้ และเมื่อเขารู้ปมในอดีตว่าเขานั้นเคยทำผิดต่ออนงค์เอาไว้ ที่ทำให้อนงค์ต้องเป็นแบบนี้ เขายิ่งเสียใจมากกว่าเดิมจนสุดท้ายเนี่ยเมื่อเขามารู้ความจริงก็ในตอนที่เขาจะต้องจากอนงค์ไปแล้ว ฉากที่พระเอกของเรานั้นร้องไห้ และต้องลาจากอนงค์เนี่ยฉากนี้เป็นฉากที่ซึ้งกินใจมากๆนะครับไม่คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีฉากเศร้าๆแบบนี้โผล่มาท้ายเรื่องอีกด้วย อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับนั่นคือความน่ารักของโบเมลดา เรื่องนี้เหมือนเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอเลยนะครับ เพราะว่าโบเมลดาเนี่ยจะมีความเป็นคนขี้เล่น น่ารัก โกโก้ใสๆ แต่ว่าเรื่องนี้ผีอนงก็มี character แบบนั้นเลยนะครับผม ด้วยความที่ว่าอนงเนี่ยเป็นคนยุคเก่า เธอจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับยุคปัจจุบันนี้ เธอก็เลยจะมีมุมที่ไม่ค่อยรู้ มีมุมโกโก้ เป็นผีที่ออกแนวจะน่ารักน่ารักมากกว่านะครับ หลายๆคนคงจะเห็นในตัวอย่างแล้ว ว่าขณะเธอหลอกเนี่ย เธอก็ยังน่ารัก มีความมุ้งมิ้งมากๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้ดูผลงานของโบเมลดามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย จะไม่ค่อยเห็นมุมนี้เลยนะครับ เรื่องนี้ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอในหนังเรื่องนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ การที่ผู้กำกับเรื่องนี้นะครับ เนื่องด้วยจากผู้กำกับเป็นผู้กำกับคนเดียวกันกับสายลับจากบ้านเล็ก อย่างคุณคมกฤษนะครับ ก็เลยมีมุกตลกเล็กๆน้อยๆเนี่ยสอดแทรกเข้ามาในเรื่องด้วย และที่ใครหลายๆคนอาจจะคิดถึงจากเรื่องสายลับจากบ้านเล็กนะครับนั่นคือบทของเฮียหมานะครับ ที่เขาเนี่ยมาปล่อยเงินกู้ และก็จะมีลูกน้องอีก2คน ที่มาสร้างสีสันให้เราได้ดูตั้งแต่สายลับจากบ้านเล็กนะครับซึ่งในเรื่องของอนงค์เนี่ยเขาก็ยังมาร่วมสร้างสีสันอีกนะครับผมหลายๆคนที่เคยดูสายลับจากบ้านเล็กอาจจะคิดถึงพวกเขาก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งหนังเรื่องนี้ดูได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวไปพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับข้อเสียเนี่ยของเรื่องอาจจะเป็นการเดินเรื่องนะครับที่แอบยืดเยื้อไปสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหนังเนี่ยจะเน้นไปเกี่ยวกับความรักระหว่างคนกับผีซึ่งมันก็แน่นอนเพราะว่ามันเป็นหนังรักใช่ไหมครับมันไม่ได้บอกว่าเป็นหนังสยองขวัญความสยองขวัญเนี่ยเลยไม่ค่อยมีให้เราได้ดูเท่าไหร่จะเน้นไปที่ฉากโรแมนติกระหว่างพระเอกกับนางเอกระหว่างผีกับคนที่จะมีการสื่อสารกันประมาณนั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าฉากพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเวลาของหนังเนี่ยยาวพอสมควรเลยเพราะว่าหนังเนี่ยถึง2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือบรรยากาศของหนังนะครับผมรวมถึงฉากต่างๆเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าหนังไม่ได้เล่นออกไปไกลแค่ไหนนะครับก็จะอยู่แต่กับฉากเดิมๆอยู่กับฉากบ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ตัวหนังเนี่ยจะขยับไปมากมายและอีกอย่างหนึ่งพล็อตเรื่องนะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเป็นพล็อตที่ไปเรื่อยๆแล้วก็เดาทางได้ค่อนข้างง่ายนะครับนี่เป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับตัวหนังเนี่ยจะเน้นไปที่ฉากโรแมนติกความ comedy ของตัวละครฉากสยองขวัญต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีเลยนะครับถึงจะมีเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรถ้าใครกลัวผีกลัวฉาก jump scare จะมีเล็กๆน้อยๆช่วงต้นเรื่องนะครับหลังๆเนี่ยไม่มีแล้วผมเลยให้คะแนนไว้ที่7 เต็ม 10นะครับผมส่วนทุกคนเนี่ยไปดูมาแล้วให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับหลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับคนที่ต้องการจะไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสามารถข้ามไปก่อนได้นะครับแล้วค่อยกลับมาฟังกันตอนที่ไปดูแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเรื่องย่อจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมที่เขาปล่อยตามเว็บไซต์เนี่ยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนเดี๋ยวจะไปสปอยต่อจากนั้นนะครับเรื่องอนงค์นะครับจะเป็นเรื่องราวของโจหนุ่มเกมเมอร์ที่ตกอับและได้รับมรดกจากครอบครัวซึ่งต้องบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับมรดกนะครับแต่สิ่งที่เขาได้มาคือบ้านหลังเก่าๆที่ลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยให้มานั่นเองเพราะสงสารว่าเขาไม่ได้อะไรเลยบ้านหลังนี้เนี่ยนอกจากเก่าจะแก่แล้วก็ยังมีผีสาวเจ้าของบ้านที่มีชื่อว่าอนงค์เธอเป็นเจ้าของบ้านเก่านะครับที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้และติดอยู่ในบ้านไม่สามารถไปไหนได้พร้อมกับคนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าทองก้อนและทองหยิบทั้งสองเป็นคนรับใช้ของอนงค์นะครับซึ่งเมื่อโจเนี่ยได้มาเจอบ้านหลังนี้เขาต้องการจะเอาไปขายนะครับแต่เมื่อเจอผีผีก็ไม่ยอมไปคนก็ไม่ยอมหนีเพราะว่าผีเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเพราะอยู่มาตั้งแต่เกิดเช่นเดียวกันโจเขาเลยเกิดไอเดียในหัวขึ้นมานะครับว่าคนกับผีเนี่ยน่าจะมาทำอะไรด้วยกันได้เขาจึงเปิดบ้านผีสิงขึ้นมาเพื่อหารายได้มาใช้หนี้ให้กับเขานะครับโดยที่เขาเนี่ยให้ผีทั้ง3ตัวนี้นะครับมาช่วยแสดงเป็นผีและทั้ง3คนเนี่ยก็ตีบทแตกไปอย่างมากเนื่องด้วยพวกเขามีพลังเป็นผีจริงๆมีอภินิหารในการถอดหัวถอดไส้บิดคอแม้กระทั่งหัวโจกในย่านนี้นะครับอย่างก้องเนี่ยและพรรคพวกของเขาที่ว่าไม่กลัวผี ยังต้องขนหัวลุกกันเลยทีเดียว การทำบ้านผีสิงของโจนี้นะครับทำให้โจเนี่ยได้ใกล้ชิดกับผีอนง จึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มเกิดความรักขึ้น สนิทกันมากยิ่งขึ้น และคนกับผีที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ ระหว่างความรักของทั้งสอง ก็มีอุปสรรคให้เข้ามาท้าทาย และความรักครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร นี่เป็นเรื่องย่อจากทางเว็บไซต์นะครับผมที่ถูกปล่อยออกมาทุกคนอาจจะได้รับรู้อยู่แล้ว โจเนี่ยเมื่อเขาได้บ้านหลังนี้มานะครับผมเขาก็มาเจอผีทั้ง3ตัวนี้ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนี้อยู่ ก็เลยต้องมาเปิดบ้านผีสิงเพื่อใช้หนี้นะครับ จึงทำให้เขาเนี่ยได้ใกล้ชิดกับผีอนง จนเกิดเป็นความรักขึ้นมา แต่ว่าคนกับผีมันจะรักกันได้ยังไง แม้ว่าพวกเขาจะรักกันนะครับ แต่มีหลายอย่างที่พวกเขานั้นทำไม่ได้ก็คือ ไม่สามารถโดนตัวกันได้ และตอนกลางวันเนี่ยผีก็จะไม่มาปรากฏตัวให้เขาเห็น เขาจะสามารถเจออนงได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น และเมื่อเขาอยากจะไปเที่ยวกับอนง เขาก็ต้องให้อนงเนี่ยไปสิงร่างของคนอื่นนะครับ เพื่อออกไปเที่ยวกัน ความรักของทั้งสองคนเนี่ยเหมือนจะไปด้วยดีนะครับผม แต่แล้วคนที่อนงเนี่ยเคยไปสิงร่างนั่นคือก้อง จนทำให้โจเนี่ยต้องบอกความจริงกับก้องนะครับ ว่าอนงเนี่ยเป็นผี ก้องจึงบอกไปว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ที่คนกับผีเนี่ยจะมารักกัน ไม่เคยได้ยินเหรอ รักกับผี ระวังผีจะเอาไปอยู่ด้วย และถ้าเกิดว่ารักกันขึ้นมาจริงๆ เดี๋ยวผีก็ต้องไปเกิด แล้วพอมาเกิดใหม่ เราก็แก่ เดี๋ยวเราก็ตาย ยังไงมันก็ไม่มีวันบรรจบมา เพื่อมารักกันได้อยู่ดี หลังจากนั้นนะครับผม ที่ก้องเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวผีจะเอาโจไปอยู่ด้วย จึงทำให้โจเนี่ยเริ่มกลัวอนงขึ้นมา และหลังจากนั้นโจก็ได้บังเอิญเจอกับแฟนเก่าของเขาที่มีชื่อว่ามิวนะครับ เธอเนี่ยมาเที่ยวบ้านผีสิงของโจเช่นเดียวกัน เมื่ออนงเห็นว่าทั้งสองคนนั้นใกล้ชิดสนิทสนมกัน แถมยังเป็นคนรักเก่ากันมาอีกด้วย ทำให้อนงนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอเลยออกอาละวาดและก็หลอกหลอนทุกคนที่เข้ามาเล่นบ้านผีสิงนี้ จนทำให้โจเนี่ยต้องมาถามเธอว่าเธอนั้นเป็นอะไร ปกติเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน อนงจึงร้องห่มร้องไห้แล้วก็บอกว่าคนกับผีจะไปรักกันได้ยังไง โดนตัวกันก็ไม่ได้ เจอกันได้ก็แต่แค่ตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ว่าโจก็บอกไปว่าได้สิ เดี๋ยวเขาจะทำให้ดู หลังจากนั้นนะครับ โจเนี่ยก็เลยสร้างความมั่นใจให้กับอนงครับ เขาก็เลยมาสาบานต่อหน้าพระว่าเขาเนี่ยจะรักอนงตลอดที่เขานั้นยังมีชีวิตอยู่ และยังมีลมหายใจอยู่นั่นเอง อนงก็บอกว่าเธอเช่นเดียวกัน เธอจะรักโจ แต่แม้ว่าเธอจะไม่มีลมหายใจอยู่แล้วก็ตาม หลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แม้ว่าจะโดนตัวกันไม่ได้ แต่ใจเนี่ยสัมผัสถึงกันนั่นเองนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นนะครับผม อุปสรรคมันก็ยังคงมี อย่างที่บอกไปนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นของโจนะครับ เพราะว่าลูกพี่ลูกน้องของโจเนี่ยเขาได้ยกให้แบบปากเปล่านะครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็มาทวงคืน เพื่อจะเอาบ้านหลังนี้ไปสร้างตึก เขาก็เลยพังบ้านหลังนี้นะครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้โจเสียใจเป็นอย่างมาก และกลัวว่าจะไม่ได้เจออนงอีก แต่แล้วเขาก็บังเอิญได้เจอกับโครงกระดูกของอนงนะครับ ซึ่งอนงเนี่ยเคยบอกเขาไว้ว่าโครงกระดูกมันจะสามารถทำให้เธอไปเกิดได้ เพราะว่าเธอ ยังหาร่างของตัวเองไม่เจอนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโจเมื่อได้เจอร่างของเธอแล้ว อนงก็หมดห่วงนะครับ เธอก็เลยไปเกิด วันที่ทั้งสองคนนั้นต้องจากกันเนี่ย ฉากนี้เป็นฉากที่ผมเนี่ยสงสารโจมากๆเลยนะครับ เพราะโจเนี่ยต้องมารู้สึกผิดนะครับผม การที่อนงเนี่ยต้องมาติดอยู่ในบ้านหลังนี้ เป็นเวลา 70-80 ปีแล้วเนี่ย มันเป็นฝีมือของโจในอดีตชาตินะครับ โจนั้นเศร้าเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นเขาก็เอาโครงกระดูกของอนงนะครับผมไปทำพิธี และอนงก็ได้จากโจไปตลอดกาล ซึ่งโจเนี่ยเขาได้เคยสาบานไว้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเขาจะรักอนงตราบที่เขายังมีลมหายใจอยู่ ทำให้โจยังคงยึดมั่นกับคำสาบานนั้น และในตอนที่ก้องเนี่ยเขาได้บอกว่าถ้าโจรักกับผี เดี๋ยวผีก็จะไปเกิด โจก็ต้องแก่ เดี๋ยวก็ตาย หรือไม่ก็ต้องรอให้ตายกันไปก่อน ถึงจะได้รักกัน ซึ่งแน่นอนว่าโจเขาจะได้เจอกับอนงอีกครั้ง ตอนที่เขานั้นตายนั่นเองนะครับ นี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องอนงนะครับผม แต่ตัวหนังเนี่ยยังมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์แนวนี้ ไม่อยากดูแบบหนังผีที่น่ากลัวมากๆนะครับ ก็ไปดูเรื่องนี้ได้ มีทั้งความ comedy โรแมนติก แล้วก็ความสยองขวัญนะครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารักมากๆนะครับ เป็นหนังที่ดูและสบายๆ ได้ทุกเพศได้ทุกวัย แต่อาจจะไม่ถูกใจสายวิเคราะห์ก็เป็นได้ เพราะว่าตัวหนังเนี่ยไปเน้นเรื่องความรัก ไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นมากมายนั่นเองนะครับ หลายๆคนไปดูเรื่องนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ อนงเข้าฉายแล้วตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับสำหรับคนที่ชอบเนี่ยอย่าลืมไปติดตามกัน ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ภาพยนตร์ดราม่าเรื่องหนึ่งเอาไว้ นั่นคือเรื่องหลานม่านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังเข้าฉายอยู่นั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบภาพยนตร์แนวครอบครัวแนวอบอุ่น แต่ยังไม่ได้ไปรับชมนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำเอาไว้ให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะไปดูช่วงวันหยุดนี้หรือเปล่า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว